คำถามที่2นี้เรียกว่าทรงเดียวกันคุณหมอ
ค่ะ
ดิฉันอายุ35 ปีค่ะสามี 38 ปีแต่งงานมา5
15
ปีมีลูก1คน
อือหือ
รู้สึกเบื่อสามี
อื
คนนี้เบื่อสามีเลย
ม
อยากมีผัวใหม่
โอ้ยเขาเขียนมาอย่างนั้นเลยเหรอคะ
รู้สึกว่าเรื่องมัน เขียนมาอย่างนี้ครับ
โอ้
รู้สึกว่าเรื่องบนเตียงเขาไม่มีเลย
อืม
ช่วง 2 ปีเนี่ยคุณหมอ
ไม่มีเลย ฮะ
นับได้กี่ครั้งรู้ไหมคะ
เท่าไหร่
ค่ะ
2 ปี
ค่ะ
4 ครั้งค่ะ
โอ้โห
อ๋อ บางคนนะ4 ปีครั้งทุกวันที่29
ทุกครึ่งปี
กุมภา
เอาละ
โอ้
วาเลนไทน์ให้ที อันนี้
โห
4 ปีครั้ง
นานวะ
ย้ำนะคะ
ค่ะ
แย่ทุกครั้ง
อืม
อืม
อ้างว่าเมาเกินไปดิฉันไม่เชื่อค่ะเพราะว่าทุกครั้งใน4
ไม่มีคุณภาพอือฮึ
ครั้งเนี่ยนะคะดิฉันจำได้ค่ะ
ค่ะ
เขาจะกินเบียร์
ค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงกับเมา
แต่อารมณ์มากเลย อ่า
อืม
ตัวเราเองเนี่ยมีความต้องการ
แค่น่วมๆหน่อย
อืม
อืม
ต้องช่วยเหลือตัวเองอะคุณหมอ
อือฮึ
ค่ะ
บางทีเนี่ยอยากซื้อบริการอยากได้เซ็กดีๆ
อืม
ค่ะ
มันผิดไหมคะคุณหมอ
โอ้โห
ผิดครับ
หนูเนี่ย คุยกับหนุ่ม sideline มาแล้ว
ค่ะ
อ่า
เกือบที่นี่ดีลกันแล้วอะ
โอ้โห
อา
ติดอยู่นิดเดียวรู้สึกผิด
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ย
นึกว่ารู้สึกแพง
<laughs>
รู้สึกแพงเฮ้ยรู้สึกผิด
เออผิด
สุดท้ายกลับมาช่วยตัวเองอะ
เออ
เก็บกดนะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยห่างเหินกันดิฉันเนี่ยอยู่อย่างเดียวอยู่เพื่อลูกค่ะส่วนตัวเราไม่มีความสุขใดๆกับสามีเลย
อืม
โอ้
จะหย่าแล้วหาคนใหม่ดีไหมคะ
มันมีหนังเรื่องหนึ่งฮะไป search ใน Google นะครับหอยพยาบาทเพราะของขาดมาแรมปี
คำนี้เลยเหรอคะ
<laughs> ชื่อหนัง หอยพยาบาทเพราะของขาดมาแรมปีเก็บกดทางเพศมาก
โอ้
รายเนี้ยแนะนำเลยปลดปล่อยตัวเองคือคุณไม่ต้องไปอาศัยจูผัว
หอยพยาบาล
ครับ
อืม
คุณอาศัยผัวมือถือได้
ค่ะ
เพราะว่าการมีกิจกรรมทางเพศเนี่ยมันมีอยู่2อย่างคือสุขด้วยกันมันทั้งคู่กับอยู่คนเดียวเสียวส่วนตัวอยู่คนเดียวเสียวส่วนตัวนี่ก็คือการช่วยตัวเองช่วยตัวเองมีอยู่2รูปแบบคือใช้มือกับใช้เครื่องมือ
อืม ค่ะ อา อืม
เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือดีๆเยอะแยะซึ่งคุณสามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์
ครับ
จากประเทศจีนราคาไม่กี่ร้อยบาทคุณภาพดีไม่หลั่งเร็วไม่เคยเซโนแข็งตัวตลอด
นี่เป็นทางออกที่ดีใช่ไหมคุณหมอ
ฮะ เป็นทางออกแล้วก็มันผมถือว่าเป็นเวชภัณฑ์ในการช่วยผ่อนคลายเรื่องความเครียด
อืม
นะครับแล้วคุณก็ดูวิดีโอต่างๆคือให้ติดต่างก่อนว่าสมมุติว่าเราเป็นโสด
อืม
เป็นโสดไม่ได้แปลว่าเป็นมีอะไรกับใครก็ได้นะครับเป็นโสดหมายความว่าเรื่องเพศเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราเอง
ครับ
อืม
ที่เราสามารถที่จะมีเซ็กด้วยตัวเราเองได้โดยอาจจะใช้แค่อุปกรณ์บางอย่าง
ครับ
นะครับ รายเนี้ยถ้าระยะยาวถ้าสามีไม่เปลี่ยนนะฮะผมว่า คนนี้5 ปีแล้วใช่ไหม
ครับ
อาจจะออกมา2ทางหนึ่งก็คือยังแต่งงานกันอยู่ยังมีใบทะเบียนสมรสกันอยู่นะฮะแต่ว่าก็ภรรยาอาจจะต้องนอกใจอันที่
ครับ
อืม
2คือหย่าร้างแล้วถามว่าหย่าร้างแล้วไปหาคนอื่นไหมก็อาจจะมีหลายคนที่ยังสามารถมี เจอ sexual partner ผมเรียกคู่ขาคู่นอนผู้หญิงคนนี้อายุ30กว่าเนาะ
ครับ เพื่อนกันมันสุดน่าจะ35ครับคุณหมอ
35 โอเค คือผู้ชายเนี่ยมันเรื่องซื้อบริการเนี่ยมันมีไง
ผู้ชายไปทางน่าจะไปทางนั้น
อืม
แล้วมักจะไม่ได้ถูกมองทางลบมากนักแต่พอผู้หญิงจะซื้อบริการจากหนุ่ม
ค่ะ
sideline บ้างนะ กลายเป็นเรื่องแบบ
โอ้แย่มาก
แย่มาก
รู้สึกผิดไปเลย
คือก็เป็นเรื่องทัศนคติของคนนะครับ แต่อะไรก็ได้ครับที่คุณสามารถที่จะปลดเปลื้องความต้องการด้วยตัวคุณเอง โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่นนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็การแยกทางก็เป็นเรื่องสุดท้ายเป็นทางออกสุดท้ายที่เราจัดการได้ ตอนนี้เบื้องต้นผมแนะนำให้ช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองไปก่อน
แล้วก็ซื้อเครื่องมือ
อาจจะสนุกกว่าเดิมอาจจะสนุกกว่าผู้ชายจริงๆก็ได้
ค่ะ ค่ะ